สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ
ใช
คลิปนี้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมก็เล่นวาดทรายกันอยู่นะครับ
่
อยู่ที่ริมอ่างซับประดูนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว น้องโก๊ะวาดอะไรครับ
น้องโกวาดแท็บเล็ต
แล้วพี่แอมวาดอะไรครับ
พี่วาดปราสาท
ปราสาทพระราชวังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเย็นๆนะครับ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับ
นี่รุ่นแอปเปิลด้วย
เฮ้ย น้องโก้นั่นอะไรอ่ะเดี๋ยว เหมือนเห็นอะไรเลยอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ข้างหน้า
รีบไปดู
ดูแล้วเฮ้ยพี่เปลี่ยนรองเท้า
มันคืออะไร ระวังหอยบาดระวังหอยบาด มันคืออะไรนะ
คืออะไร
มีอีกไหมมีอีกไหม
พูดฝั่งนู้น
ตรงไหนอ่ะ
ว้าว
โอ้โห
ยุ่ยขาดหมดเลยอะ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เจอแมคโครลอยน้ำมาครับเอาขึ้นมาครับ
โอ้รองเท้าหลุดแล้ว
พี่แอมกำลังไปเอาอีกคันนึงนะครับโอ้โหอยู่สักไกลเลยพี่แอม
รองเท้าหาย
รองเท้าหลุดเดี๋ยวพาพี่แอมไปเอาก่อนครับทุกคนครับ
โอ้ย
พี่แอมเดินลุยน้ำอ้าว
ช่วยด้วย
โกปิ๊กเดินบนฝั่งนะครับไวกว่าครับ ระวังลื่นตะไคร่น้ำนะน้องโกนะ <laughs> ลื่นลื่นลื่นระวังครับ ความฉลาดหรือจะเป็นความโง่ครับมาเดินตรง ตะไคร่น้ำเยอะๆเนี่ย โอ้โหลอยมาสักไกลเลยคันนี้ ได้ไหม โอ้ได้แล้วอุ้มไปเดี๋ยวไปแกะกัน จากการจะรีวิวแมคโครเราต้องมาตามหารองเท้าพี่แอมก่อนนะครับ เดินท่าไหนให้รองเท้าหายครับ
ก็วิ่งมาสินะ
โอ้โหทุกคนแล้วน้ำแบบ
โอ้
ขุ่นมากเลย
มันลื่นๆอ่ะเอา
เดี๋ยวช่วยกันหาก่อนนะ ข้างล่างก็เต็มไปด้วย ตะไคร่น้ำนะครับ โอ้โหนี่พ่อเจอแล้ว
เจอแล้วอ้ายเอ้ย
ขอ อนุญาตนะเด็กๆนะขออนุญาตใช้เท้านะครับ <laughs> อาจจะไม่สุภาพหน่อยนะครับพอติดกล้องเนาะ
Okay.
พี่แอมหยิบเอาเลยครับ
โอ้โห
โอ้จะรีวิวแมคโครซะหน่อยมาตามหารองเท้าพี่แอม
ใช่
นี่ โก๊ะปิ๊กได้แมคโครมาแล้วเป็นไงโก๊ะ เหมือนสองคันนั้นไหม
เหมือนไอ้โกเบโก้กับแคทอะ
เหมือนสองคันนั้นเลยนี่สเกลมัน1:16นะครับ อ้าวมารีวิวกันหน่อยเอามาวางใกล้ๆกันเลยครับ
ใหญ่มาก
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักเล็กน้อยนะครับเชื่อว่าแมคโครรุ่นนี้เพื่อนๆทุกคนก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทำสีอีกนะโกนะ
ใช่
ทำสีอะไรดีโก
ทำสี
ติ๊กต็อกติ๊กต็อก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
คิดถึงไหนน่ะ
สีทนได้นะครับ <laughs> พี่แอมรีวิวสักนิดครับ
ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
จำเป็นมือจับนะครับ ก็จะยกได้แบบนี้เลย
มือจับ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ นี่ตักได้
โอ้โห
โอ้ย โต
ตาก <laughs> สายกระเด็นเลยไหนแท็กดูแท็กหน่อยครับ
นี่แท็กเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกนะครับนี่ roller มี roller หมุนได้นะครับสมจริงมากเลยนะครับของแมคโครรุ่นนี้สมจริงมาก ฝาเครื่องก็เปิดได้เลยขอดูเครื่องยนต์หน่อยครับ
นี่เครื่องยนต์
นี่เครื่องยนต์นะทุกคนนะนี่
นี่
แมคโครรุ่นนี้ก็สามารถเอาไปต่อยอดนะครับ ไปทำสีดัดแปลงเป็นรุ่นอื่นได้นะครับ ตามแต่จินตนาการนะครับทุกคนครับเดี๋ยวให้โกปิ๊กเอาแมคโครลงไปล้างสักหน่อยนะครับ ไปแมคโครไปล้างหน่อยครับเปื้อนเลยทรายกระเด็น
ได้ แต่เดี๋ยวรองเท้าพี่แอมต้องหลุดอีก
ลายกระเด็น
ระวังรองเท้าหลุดหายด้วยครับ
แน่ๆ
นี่อ๋ออาบน้ำให้แมคโครครับทุกคนครับ ไหนมันอาบน้ำยังไงตักขึ้นมาแล้วนี่
โจ๊ก
ไปดูมาจากไหนเนี่ย
เคยเห็นแม่โคมาล้างเอง
เคยเห็นไหนลองล้างให้พี่แอมหน่อยตักล้างให้พี่แอมหน่อยพี่แอมมาหาน้องหน่อย นี่นะครับ แมคโครกำลังจะอาบน้ำให้กันนะครับ นี่ตักน้ำอาบให้กันแล้ว หันหลังมาถูหลังให้กัน นี่ <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก โกปิ๊กก็ตักให้พี่แอมแอมก็ตักให้โกปิ๊กนะครับ
โอ้สาหร่าย
โอ้ได้สาหร่ายติดมือมาด้วย <laughs> สาหร่ายเต็มไปเลยครับ
นี่เอาให้เครื่องยนต์พังเลย
สาหร่ายวากาเมะ
บ้านแล้วเครื่องยนต์พังจะใช้แมคโครไหนล่ะ
มันไม่มีเครื่องยนต์หรอกเป็นของเล่นนะครับทุกคน จินตนาการเด็กๆนะครับ
เย็นสบาย
อาบน้ำของพี่แอมนี่ไม่ใช่แค่อาบให้แมคโครนะครับอาบให้คนขับด้วยเมื่อกี้เนี่ย เทเข้าไปในห้องโดยสารเลยของโกปิ๊กหลังคายังเปื้อนอยู่เลยครับ
เพราะว่า ไม่มีไอ้กระจก
นี่พี่แอมอาบให้ อาบน้ำให้แมคโครกันครับทุกคนครับ โอเค
สบายมาก
วิ่งขึ้นแล้วโกปิ๊กวิ่งขึ้นแล้วโอ้โหแท็กของใหม่ครับ แท็กของใหม่อย่ามาทางนี้ครับเพื่อนครับขึ้นทางนู้นครับ โอ้แท็กของใหม่ของพี่แอมหมุนไหม หมุนไหมครับแท็กหมุนไหมลองวิ่งแบบพี่ลองวิ่งแบบน้องปิ๊กดูหน่อย อ้าวของใหม่ครับ ยังลื่นยังลื่นยังลื่น อย่าลืมฝากช่องกันครับเด็กๆ
อย่าลืมกดติดตามกดไล
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
ค์เป็นกำลังใจให้ก๊อปปี้กับพี่แอมด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ให้โกปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ